น้องเนี่ยขึ้นมาด้านบนนะคะเราจะได้เห็นกันชัดๆนะคะ
มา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 
เรียนเชิญเลยค่ะถ้าอย่างนั้นพี่ควรจะมุฟไปด้านล่างไหมคะเราจะได้เชียร์กันอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายกติกากันนะคะทางด้านนี้กล้องจะแพนมาแล้วนะคะสองท่านนี้ทุกท่านโปรดจับตามองให้ดีค่ะในรอบนี้นะคะด้านหลังเอฟลองฟังกติกาด้วยนะคะเราจะมีแผ่นป้ายปริศนาให้นะคะให้ลองทายดูซึ่งจะมีทั้งหมดสิบคำด้วยกัน
สิบคำ
ถูกค่ะของแต่ละคนซึ่งสิบคำนี้บอกไว้เลยว่าไม่มีคนที่รู้มาก่อนว่าคำศัพท์นั้นมีคำว่าอะไรบ้างจะเป็นศัพท์เทคนิคทางการแพทย์หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะณจุดนี้หน้าที่ของปั๊มและทุกๆคนเลยที่นั่งอยู่ด้านหลังจะต้องทำการใบ้คำใบ้อย่างไรก็ได้แต่ห้ามใช้เสียงห้ามให้เสียงเล็ดลอดออกมาเด็ดขาดแล้วของคุณน้องคุณน้องชื่ออะไรคะ อนุญาตให้เอาไมค์ใกล้ปากได้ค่ะ น้องยังไม่ใส่แบตนะคะแบตอ่อนค่ะ ชื่อน้องชื่อน้อง น้องเนิร์ด
น้องเนิร์ด
น้องเนิร์ดคะน้องต้องสัญญากับพี่ปั๊มนะคะว่าตอนทายคำหนูต้องพูดชัดนะให้อนุญาตให้มองตาค่ะปิ๊ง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 นะคะมีทั้งหมดคนละสิบห้าวินาทีนะคะต้องทายคำศัพท์ให้ได้
สู้ๆ
คนที่ได้มากที่สุดจะได้ของรางวัลพิเศษไปแต่ถ้าเกิดว่าปั๊มมองแล้วไม่ถูกต้องแล้วล่ะทายไม่ได้ผ่านไม่ได้ค่ะต้องพูดคำว่า
ผ่าน
True Vision เจ้าหน้าที่ถึงจะเปลี่ยนป้ายให้
โอ้โห ขายของมากเลย
นะคะถูกต้องค่ะขอโฆษณากันชัดๆกันแบบนี้เลยถูกต้องเลยนะคะตัดต้องโฆษณากันดื้อๆเลยนี่คือกติกามีท่านไหนไม่เคลียร์กติกาด้านหน้ามีไหมคะ
ชูวิชั่นนะ ครับผม
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะนี่คือกติกาของเราค่ะแผ่นป้ายของเราตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ
คือคือผมต้องเป็นคนทำท่าใช่ไหม
ถูกค่ะต้องเป็นคนทำท่าถ้าบอกว่านะคะเป็นศัพท์เทคนิคการแพทย์เราก็ต้องออกท่าทางของเราให้ได้มากที่สุดแต่
น่าน งานเข้า โอเค
ห้ามใช้เสียงดังนั้นนะคะคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดนั่นก็คือหนูต้องทายได้มากที่สุดนะคะถึงจะมีโอกาสชนะไป และนี่คือกติกาของเราค่ะแผ่นป้ายมาแล้วนะคะทางด้านนี้ทุกท่านคะใครที่มีคำตอบในใจเก็บคำตอบของคุณเอาไว้ก่อนอย่าคิดออกมาเสียงดังใครที่คิดออกมาเสียงดังนี่จะให้ปั๊มนี่ปรับเป็นเงินไปนะคะเข้าใจตรงกันแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้ว น้องคะหนูลองหันไปทางด้านไหนดีคะ หันไปทางด้านนี้นะคะเพราะฉะนั้นจะไม่เห็นค่ะทุกท่านคะพร้อมหรือยังคะ ยังไม่พร้อมทุกคนกลับไปนั่งกินกาแฟกันต่อค่ะนะคะพร้อมที่จะมาเริ่มเล่นเกมแรกกับเรากันหรือยังคะ เสียงยังเบาอยู่นะคะเก้าที่รับหรือยังคะพร้อมที่จะเริ่มเล่นเกมแรกของเรากันหรือยังคะ ดีมากค่ะถ้าพร้อมแล้วทุกท่านคะห้าสี่สามสองเริ่มค่ะ ติ๊กตอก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 แผ่นป้ายมาแล้วค่ะคืออะไรคะคืออะไรคะ
ปลา
ใช่ไหมคะยังค่ะยังไม่ถูกค่ะยังไม่ถูก งูงูมาถูกนิดนึงแล้วค่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง
งูเห่า
ถูกต้องค่ะหน้าผ่านไปแล้วหนึ่งป้ายค่ะนะคะโอ้โหโจทย์ยากพอแล้วนะคะทางด้านนี้ทำยากด้วยนะคะ
ปลาจิ้งหรีด
ดีมากเลยนะคะเหมือนกับว่าแอบเคยไปดูแถวค่ายทหารกันเลยทีเดียวค่ะ
หนาว
หมดเวลาแล้วเหรอคะโอ้โหเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกจริงๆนะคะอนุญาตปาดเหงื่อกันหนึ่งทีค่ะได้คะแนนไปแล้วทีแรกค่ะทางเจ้าหน้าที่ของเรา ได้โอ้โหมีแยกผมได้น้อยจังเลยใช่ไหมคะและได้เป็นคะแนนไปอย่างเต็มแม็กจริงๆเลยนะคะสองคะแนนด้วยกันนะคะไปนั่งพักด้านหลังให้หายหอบกันก่อนสิบห้าวินาทีนะคะเป็นนาฬิกาจับเวลาจากสวิตเซอร์แลนด์ของเขาเที่ยงตรงดีจริงๆและคู่ต่อไปเลยค่ะ นะคะทางด้านนี้แม็คคะ เราเห็น guideline ไปแล้วนะคะแต่คำศัพท์ที่เห็นจะเปลี่ยนทั้งหมดค่ะนะคะเราจะไม่ให้ซ้ำกัน โอ้โห ทางด้านนี้กรรมการใจดีค่ะบอกว่าสิบห้าวินาทียังไม่จุใจยังเห็น เอ เอฟ ทำท่าได้ไม่จุใจเดี๋ยวเพิ่มให้เป็นสามสิบวิแต่ว่าเดี๋ยวรอบทดเวลานั้นจะให้ปั๊มนั้นได้ขึ้นไปทำแต้มเพิ่มนะคะช่วงนี้เราให้พักร่างกายกันก่อนใช้ไปแล้วสิบห้าวิดังนั้นรอบนี้ทางแม็คเองจะได้ใช้เวลาทั้งหมดสามสิบวินาทีถูกต้องไหมคะนะคะเวลาของคุณสามสิบวินาทีนะคะทุกท่านถ้าพร้อมแล้วช่วยให้สัญญาณหน่อยค่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ อะไรคะ
กล้วยแขก
ดีมากค่ะหนึ่งคะแนนไปแล้วค่ะ โอ้โหน่าเศร้ามากค่ะ
ร้องไห้
โอ้เกือบ
น้ำตา
ดีมากค่ะถูกต้องค่ะ ถ้าไม่ได้ต้องบอกว่าทูวิชั่นค่ะ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำนะคะ
ขี่ม้า ม้า
ถูกครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
ม้าหมุน
ดีมากค่ะนะคะคะแนนผ่านไปเลยค่ะ
ร้อน
โอ้ถูก
เผ็ด
รวมกันค่ะ รวมกัน
เผ็ดร้อน
ดีมากค่ะโอ้โหนี่มาถูกทางแล้วนะคะยังไปทำอื่น เวลาไปแล้วนะคะคะแนนที่ซ้ำนะคะเป็นไปซ้ำเนื่องจากเครื่องปรินเตอร์ของเราเกิดขัดข้องทางด้านไฟฟ้านะคะเลยปริ้นไม่ให้ดังนั้นเจ้าหน้าที่คะเราจะทดเวลาอีกสักสามวินาทีไหวไหมคะ ให้ห้าวิเลยใจดีจริงๆค่ะทุกท่านมาเริ่มนับพร้อมกันเราจะทดเวลาให้ห้าวิเพื่อความยุติธรรมค่ะถ้าพร้อมแล้วนับพร้อมกันค่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง